สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน ยางรองใต้เบาะกันนะครับ อันนี้ก็ สึกแล้วนะครับมันสึกมัน มันนี่แล้ว ยางมันบี้ลงแล้วนะครับอันนี้ ราคารู้สึกจะตัวละยี่สิบบาทนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Shopee นะครับ ก็วิธีแกะก็ดึงเราก็ดึงออกมานี่เลย เนี่ย เนี่ย ดึงออกแล้วมันก็จะเป็นจุกเป็นแง่งอยู่เงี้ย นั้นเราก็ใส่ของใหม่เข้าไปได้เลย ใส่เข้าไปเลยครับ มันจะมีรูตรงกลางใช้ไขควงแบนหรือว่าไขควงหัวแฉกดันรูตรงกลางแล้วก็ดันเข้าไปแรงๆเนี่ยรูตรงเนี้ยใช่ไหม เราก็หา เอ่อเป็นหกเหลี่ยมก็ได้หกเหลี่ยมเดี๋ยวมาเอาหกเหลี่ยมให้ดู นี่ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ยัดใส่ ยัดไปก่อนก็ได้ แล้วก็ดัน ดันเข้าไปแรงๆมันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับเนี่ยมันจะเข้าแบบนี้ โอเคนะ